ใครกำลังมองหาร้านเติมเกม AFK Journey เมฟขิงๆนะครับ แนะนำร้าน Easycard นะครับ ถูกและสะดวกปลอดภัย เติมง่าย ราคาถูกเลยนะครับ สนใจก็ add ไลน์หรือว่าเข้าเว็บไซต์ได้เลยครับ ช่อง The Madenz เรามี Membership แล้วนะครับทุกคนใครสนใจร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับช่อง The Madenz นะครับ สามารถกดสมัครได้ตรงนี้ที่หน้าเพจเลยนะครับ ก็จะมี สอง แบบนะครับ คนเลี้ยงขนมหรือว่าจะเป็นเศรษฐีนาเกลือก็จัดได้นะครับ จะได้สัญลักษณ์กันไปต่อท้ายชื่อเท่ๆแบบนี้เลยนะครับ เป็นระบบโรยเกลือเป็นชาวเกลือทั้งหลายนะครับ ก็ถ้าอยู่กันนานมากขึ้นจะได้สัญลักษณ์ที่เท่มากขึ้นไปนั่นเองแล้วก็ยังได้อิโมจิไปใช้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการผมมาเลเซียเป็นเช่นเคยนะครับผมวันนี้เรามาเล่นกันต่อกับ AFK Journey นะครับยังอยู่กันกับ Sonya นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเปิดไปพารากอนพารากอนหนึ่งก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาจัดพารากอนสองกันต่อนะครับวันนี้ขออนุญาตแค่พารากอนหนึ่งก่อนแล้วนะ เดี๋ยวมาดูว่าเก่งขึ้นแค่ไหนนะครับไปเลยนะเดี๋ยววันนี้ก็ขออนุญาตนะครับแนะนำ LDPlayer เช่นเคยนะครับโปรแกรมจำลองเล่นเกม พี ซี เช่นเคยนะครับผมใครที่กำลังมองหาโปรแกรมจำลองเล่นเกม พี ซี เล่นเกมมือถืออะไรก็ตามนะ อยากจะเล่นบนมือบนคอมของเราเนี่ยสามารถที่จะเล่นผ่าน LDPlayer ได้นะครับ
Time for you to feel the pain.
ลิงก์โหลดอยู่ที่ใต้คลิปเลยนะครับ ทุกคนก็กดโหลดกันได้เลยนะครับผมมาเดี๋ยวนี้เรามาแบบไวๆรวบรัดชัดเจนเร็วๆ ใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปแรกเกี่ยวกับ Sonya ว่าพี่ครับเปิดขั้นไหนดีและแต่ละขั้นเลยเนี่ย damage ต่างกันมากไหมมีงบเปิดถึงแค่ M บวกเองพอไหม M บวกแล้วมันเก่งขึ้นมากไหมปลดอาวุธกี่ดาวดี ก็ดูที่คลิปใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมจะแปะไว้ให้นะของ Sonya คลิป แรกแล้วก็อัลบั้มรวมของช่องเรานะครับผมไปวันนี้เดี๋ยวผมจะมาเปิดอ่าพารากอนเดี๋ยวมาดูว่าเกลือแค่ไหนแล้วก็เดี๋ยว
Time for you to feel the pain.
test ต่อนะครับสิบโลท้องไม่ทองนะครับผมไม่ทองคือคลิปที่แล้วเนี่ยไม่ได้ลุ้นเลยเพราะว่าขี้เกียจละเซ็งปงเอ้ยโอ้โหยี่สิบทองนะครับตัวแรกยี่สิบทองไปครับตัวที่สองโอ้โหสิบทองครับไปครับตัวที่สามคือมันต้องมาว่ะมันต้องมาไหมคลิปเนี่ยเออนึกว่าตัวที่สามสิบทองต่อต่อเลยต่อเลยอันนี้วันนี้ทรงดีนะวันนี้ทรงดีเราก็ต้องไปกันอย่างไวๆนะยี่สิบไม่ครับยังครับสองโลสองตัวแรกทรงดีนะสองตัวแรกทรงดีทรงดีอ่ะไปครับสามสิบตัวที่สามทรงไม่ดีละตัวที่สามคือเกลือละคือเพชรผมมีแสนเก้านะทุกคนเพชรเยอะมากๆเพชรเยอะชิบหาย <laughs> ไม่รู้ว่าเยอะจากไหนลืมเหมือนกัน เล่นไปเล่นมาเพชรแสนเก้าอ่ะเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตขออนุญาตไปซื้อแพ็คไม่ซื้อดีกว่า
Time for you to feel the pain. Time for you to feel the pain.
เอ้ยแป๊บนึงขอดูก่อนว่าแพ็คมันคุ้มไหมอยากจะเก็บไว้อ่ะเนี่ยจริงๆแพ็คได้เม็ดส้มมันก็คุ้มอยู่นะเพราะว่าอยากได้เม็ดส้มเออผมว่าแพ็คที่ได้เม็ดส้มเนี่ยมันมันคือดีนะเอาไว้อาวุธไงต้องการแล้วผมเอาขอกันเพราะว่าเพราะว่าต้องบอกว่าอะไรครับ Sonya มันไม่ได้เก่งแค่ตีบอสนะ พี พี ก็เก่งจัดนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันเดี๋ยวจะ test ตีบอสต่อไป
Time for you to feel the pain.
อันนี้ตัวที่สี่แล้วไปต่อเราต้องการห้าตัวนะครับในการเป็นพารากอนปึ๊บสิบ สิบยังไม่มาไปครับยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบก็ยังไม่มานะครับ ยี่สิบก็ยังไม่มา สามสิบครับผม สามสิบก็ไม่มานะครับ เกลือนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้เกลือนะครับ ตัวที่สี่เกลือนะครับ เรียบร้อย มันต้องการสี่เหลือห้าวะ ขอไปดูทีนึงผมจำไม่ได้ละ
Time for you to feel the pain.
แต่ว่าสอง สองตัวแรกถือว่าทรงดีนะ สองตัวแรกถือว่าทรงดี
Tell me.
ต้องการหกตัวว่ะ โอเค ต่อ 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 ต่อดีครับ ต่อดี ครับ
Time for you to feel the pain.
ต่อดีครับ ตัวที่ห้าครับ ไป อันนี้ผมไม่ได้นับเลยเลยนะ ถ้าใครอยากนับก็ลองกดกดคลิปดูนะครับ เพราะว่าเหนื่อยแล้ว โอ้โห สิบโรทองสองตัวนะ วันนี้ รอบนี้สิบโรทองสองตัวนะครับผม เยี่ยม ขอบ้างเถอะ คลิปที่แล้วที่เคยบ่นไปนะ คือเกมแม่งเกลือและเกมแม่งแพงนะครับ อย่าลืมบ่นกันด้วย บ่นวันละนิดจิตแจ่มใสนะครับ อย่าเก็บเอาไว้ แนะนำให้บ่นกันเยอะๆ <laughs> นะ ไป โอเค ครบละ ก็คือเกลือนิดหน่อยนะครับ สิบโลทอง สองตู้เอง
Time for you to feel. Tell me.
ใช้ได้ใช้ได้
A fine choice.
เรียบร้อย
Thank you.
มา ได้ละ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นพารากอนแล้วเนี่ย น้องเขาจะโหดมากขึ้นแค่ไหน ส่วนอาวุธผมทิ้งไว้นะ อาวุธแค่สิบพอละ ถ้าอาวุธแค่สิบห้าเนี่ย มันจะถึกขึ้นเฉยๆ แต่ว่าไม่ได้จำเป็นไง ผมอยากดูว่า Sonya damage จะพุ่งขึ้นแค่ไหนนะครับ ในการเป็นพารากอน เพราะว่าอย่างที่บอกนะครับ การที่ damage เพิ่มขึ้นเนี่ย ไม่ว่าจะเป็น Supreme Plus ไปพารากอน Supreme มา Supreme Plus เนี่ย ตัวเพื่อนๆเนี่ย damage ไม่ได้เพิ่มขึ้น เพราะว่า buff มัน fix เปอร์เซ็นต์นะครับ ส่วน damage ที่เพิ่มขึ้นมันจะมาจาก Sonya ซะมากกว่า อันนี้ damage น้อยไม่ต้องตกใจนะครับ ผมยังใช้เซตเดิม เซตในการ test damage อยู่เดี๋ยวคลิปที่แล้วนี่ เอ้ย ไม่ต่างเลยว่ะ Sonya อยู่ที่หก หกพันล้าน ห้าสิบห้าพันเก้าล้าน Sonya เพิ่มมาหน่อยแต่ไปเหวี่ยงที่เมย์ เนี่ย ไปเหวี่ยงที่เมย์นะ เออ แต่ว่าอย่างที่เห็นนะครับ Sonya เพิ่มมานิดเดียวพันล้าน เมื่อเพิ่มมาแค่ร้อยล้านเอง Sonya เพิ่มมาแค่ร้อยล้านเองครับ คือการที่ Sonya เป็น Supreme ไปพารากอนเนี่ย มันต่างแค่ที่ตัว Sonya เพราะว่ามันได้ stat เพิ่มขึ้น ได้พลังโจมตีเพิ่มขึ้น ป้องกันเพิ่มขึ้นนะครับ จะเห็นว่าเพิ่มขึ้นแค่ร้อยล้านเองนะครับ ก็แปลว่าไม่มีผล ถ้าคุณจะใช้ตีบอลนะ แต่ถ้าคุณจะใช้ พี พี มีผลแน่นอนนะครับ มีผลแน่นอน เราจะเล่นไหม เนี่ยผมได้ที่สามอยู่นะ ได้ที่สามมาหลายวันละ ช่วงนี้โหด บอกเลยว่าช่วงนี้โหดนะครับ การบ้านรัวๆ ถ้ากูเปลี่ยนทีมแล้วกูจะแพ้ไหมเนี่ย แต่ตอนนี้ผมสู้ได้แค่ที่สองกับที่หนึ่งด้วยไง อยากลองสู้ที่สองไหม เอาไหมเอาไหม ลองสู้ที่สองดูไหมครับ เอาป่ะ เออ ลองสู้ที่สองดิ มาครับ เอ้ยเนี่ย buff ทีมนี้เลย buff ทีมนี้เลย buff ทีมนี้น่าจะโหด เออ buff ทีมนี้เลย เดี๋ยวเดี๋ยวขอเล็งก่อน ต้องเอาไปสู้กับตัวนี้นะ เดี๋ยวผมขอ buff ทีมนี้ก่อน อ่าชิบหายละคือคือถ้า map แบบเนี้ย Sonya buff ไม่ได้นะครับ จะเห็นว่าแบบ map นี้ Sonya buff ไม่ได้นะ เพราะว่ามันต้องวางเยื้องเยื้องซ้ายเยื้องขวาหรือเยื้องหลังซ้ายหลังขวานะครับ ถ้าแบบอย่างนี้คือ buff บ่ได้ buff บ่ได้เลยนะ งั้นเดี๋ยวผมต้องขออนุญาต ขออนุญาตเล็งก่อน เฮ้ยเขาใช้กัปตันด้วยว่ะเขาใช้กัปตันด้วยว่ะ เดี๋ยวเราต้องมาดูแล้วว่ากัปตันมันโหดเหรอทำไมเขาถึงใช้กัปตันนะครับ แล้วก็ทีมนี้ ทีมนี้เขามีฮารัก ผมจะใช้ทีมฮารักไปสู้กับทีมนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะ buff buff ทีมนี้แล้วกัน อันนี้ก็ buff ไม่ได้อีกนะครับ สังเกตนะ แบบนี้วาง Sonya ไม่ได้นะครับ แบบนี้วาง Sonya ไม่ได้เลย งั้นผมต้องเอา Sonya ไป buff ทีมแรกว่ะ จริงๆอ่ะอยากเอา Sonya buff ทีมนี้
I'll allow you to surrender.
เนี่ย แต่มันไม่ได้ไง มันต้องเยื้องไง เออ นี่ buff ไม่ได้ว่ะ คือถ้า พี พี สามทีมเนี่ย จะค่อนข้างยากในการใช้ Sonya นะครับ อย่างที่เห็นกันเลย เพราะว่าอะไร เพราะว่าไม่สามารถ ไม่สามารถที่จะที่จะวางได้นั่นเอง ไม่สามารถที่จะวางได้นั่นเองนะครับพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านนะครับ ดังนั้นเดี๋ยวผมก็จะต้องมา buff ทีมนี้แทน อันนี้ได้ อันนี้วันนี้วางได้ คือ map สองกับ map สามของ week เนี่ย ไม่สามารถที่จะวาง Sonya ได้เลยครับทุกคน งั้นผมวางอันนี้แทน ต้องเอามิโคล่าออก
I'll allow you to surrender.
แล้วจะแพ้ไหมวะ เอามิโคล่าออกนี่กูแพ้แน่เลยอะเออ เพราะผมยังต้องใช้ไลเนียอยู่นะ เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าไลเนียมันเอา buff ทีมทีมนี่ไง <laughs> buff buff แสงมืดไง เออ เอา buff แสงมืด อ่ะเดี๋ยวลองดูแล้วกัน ไม่เป็นไร ลองดูนะครับ เป็นการ test นะทุกคน อ่ะไปเดี๋ยวลองเล่นให้ดู จะชนะที่สองไหมด้วยนะมาดูกัน อ่ะ Sonya Sonya buff buff ฮารักกับ buff เมนะ เดี๋ยวดู คือหนึ่งก็คือ buff ตี ตีแรงขึ้น ป้องกันเยอะขึ้น กันกายภาพกันเวท แล้วก็ตายช้าลงด้วยถ้าคุณปลดอาวุธนะ เพราะถ้าปลดอาวุธมันจะรับ damage น้อยลงด้วยนะครับ เห็นไหมครับว่าฮารักกับเมย์ผมยังไม่ตายเลย ฮารักกับเมย์ผมยังไม่ตายเลย เออเลือดไม่ลดเลยอะเลือดไม่ลดเลยเอ้ยคือดีนะ คือดีนี่คือดี เพราะว่าถ้าเกิดเล่นกับทีมฮารักเนี่ย ถ้าเพื่อนในทีมเรามาเลือดไม่ลดแบบนี้นะครับ ฮารักมันจะได้ไม่แดกพวกตัวเองนะ ไปแดกคนอื่น เอ้ยอันนี้ดีเลยไอ้เดี๋ยวผมข้ามไป เยี่ยมยอดเลยอ่ะ คือใช้อย่างที่เห็นเลยนะครับ ว่าใช้งานใน พี วี พี ได้ work ต้องบอกว่า work เลยนะ เอ้ยนี่ผมชนะที่สองได้เหรอวะ แต่ที่สองมันดูอ่อนๆยังไงก็ไม่รู้ <laughs> มันฟุกชนะใครมาวะที่สองเนี่ย เดี๋ยวผมต้องงงอะเอ้ยชนะสบายบือมาก อันนี้อ่อนมากนะครับเดี๋ยวดูดิ ดูผมชนะรวดสามทีมเลยไหมเนี่ย เฮ้ยสุดยอดมากเลยอะ work จัดเลย Work มาก อย่าบอกนะชนะรวดสามทีมเลย เหมือนจะใช่นะ ข้ามเลยกันจะได้ไม่เสียเวลาทุกคน นะครับสามศูนย์อ่ะ สามศูนย์นะครับสามศูนย์ที่สองนะ เออที่สองเขาฟุกขึ้นมาหรือเปล่าช่างผมมัน ไม่เป็นไรมา นี่ สังเกตนะครับ Sonya ก็มี damage นะ ไม่ใช่เล่นๆนะครับยี่สิบเจ็ดล้านเนี่ยสองพันเจ็ดร้อยล้านเนี่ยไม่เล่นๆนะครับ และ buff เมย์กับ buff ฮารักเยอะเลย เพราะว่า damage มัน buff เยอะมาก แล้วก็เพิ่มแรงโจมตีเพิ่มอะไรอีก โอ้โห แล้วผม buff buff ฮารักด้วยนี่อีกนะ สุดยอด ใช้ดีใช้ดีมากนะครับ เปิด อย่างที่บอกนะ ตีบอสนี่ใช้ดีมากดูคลิปที่แล้วนะครับผม ประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ก็ มีอะไรพลาดต้องขออภัยด้วยแล้วก็พูดคุยกันที่ใต้คอมเมนต์เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมไปเปิด Sonya กัน ตัวดีชิบหายนะครับผม แล้วก็เปิดกี่ตัวเปิดเท่าไหร่ดีดูคลิปแรกได้ แล้วก็คลิปที่สองในดูเรื่องของพารากอนนะครับ ตีบอสไม่ได้มีผลมาก แต่ พี วี พี มีผลมากนะครับ ใครที่มีคำถามสามารถพูดใต้คอมเมนต์แล้วก็ถ้าอยากจะช่วยร่วมสนับสนุนนะครับ ก็ต้องกราบขอบคุณมากนะครับ สามารถกดร่วมชุมชนได้ที่ใต้คลิปเลยนะครับ มีปุ่มกดเข้าร่วมอยู่ หรือจะไปกดหน้าเพจก็ได้นะครับ หน้าช่อง YouTube ก็ได้ แล้วก็ช่องเรานะครับมี Facebook เพจ Gaming อยู่ ไปติดตามกันเอาไว้ได้ ผมแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คอมเมนต์เช่นกัน ใต้คลิปเช่นกันนะครับ เผื่อที่ว่าพี่ครับคลิปจะออกหรือยังอยากดูคลิปนี้อะไรนี้ก็สามารถคอมเมนต์ได้ที่เพจตามกันได้หรือจะเมนต์ใน YouTube ก็ได้นะครับผม ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ติดตาม สวัสดีครับไว้เจอกัน